สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับผึ้งหวานพระบ้านนะคะ อี พี วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆพิจารณาอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใด <coughs> รับชมแล้วชื่นชอบองค์ไหนนะคะ สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า แปด หก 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 สอง หนึ่ง นะคะ ถ้าหนูให้ดูเร็วไปก็ทักมาดูภาพนิ่งได้นะจ๊ะพี่ๆ ภายในวันนี้นะคะ เปิดให้เช่าบูชาที่ สามร้อย นะคะ ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทย ถ้ารับแบบเก็บเงินปลายทางจะบวกเพิ่ม ห้าสิบ นะคะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกเพิ่มแค่ ห้าสิบ นะคะพี่ๆ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่องค์ที่หนึ่งเลยนะจ๊ะ <coughs> วันนี้ต้องขออภัยนะคะพี่ๆ วันนี้แม่ค้าไม่ค่อยสบายนะคะ อันนี้องค์ที่หนึ่งนะจ๊ะพี่ๆ เป็นเบี้ยแก้นะคะ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะค่ะ เบี้ยแก้นะคะ เป็นองค์ที่หนึ่งนะจ๊ะพี่ๆ ต่อไปนะคะ องค์ที่สอง องค์ที่สองนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่อินนะคะ วัดโบสถ์นะคะด้านหลังนะจ๊ะ เขียนว่าหลวงพ่ออินนะคะ วัดโบสถ์นะจ๊ะค่ะ เหรียญหลวงพ่ออินวัดโบสถ์นะคะ เป็นองค์ที่สอง ต่อไปองค์ที่สามนะคะ องค์ที่สาม เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ พระองค์เจ้า อาภากรเกียรติวงศ์นะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เขียนพศสองพันสี่ร้อยหกสิบหกนะคะ ค่ะ พี่ๆองค์นี้นะคะ องค์ที่สาม ต่อไปองค์ที่สี่นะคะ องค์ที่สี่พระเนื้อเมฆพัดนะคะ วัดอนง ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ เป็นองค์ที่สี่นะคะ องค์นี้นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่ห้านะคะ องค์ที่ห้าเป็นตะกรุดไม่ทราบที่นะคะ ค่ะ องค์นี้องค์ที่ห้านะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่หกนะคะ <coughs> องค์ที่หกนะคะพี่ๆ องค์ที่หกจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ จอบหลวงพ่อเงินนะคะ องค์ที่หกนะคะ ต่อไปองค์ที่เจ็ดนะคะ เป็นปะเป็นเอ่อ ตะกรุดทองแดงไม่ทราบที่นะคะ องค์ที่เจ็ด ค่ะ ตะกรุดนะคะ เป็นองค์ที่เจ็ดนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่แปดนะคะ <coughs> องค์ที่แปดเป็นพระปิดตาหลวงพ่อทานะคะ วัดพะเนียงแตกนะคะ ค่ะ พระปิดตานะคะ เป็นองค์ที่แปดนะคะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่เก้านะคะ องค์ที่เก้าเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ วัดพวงมาลัย ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ องค์นี้องค์ที่เก้า ต่อไปองค์ที่สิบนะจ๊ะ องค์ที่สิบ องค์ที่สิบเป็นเหรียญรอเก้านะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ที่ระลึกนะคะ สองพันห้าร้อยสาม พศนะคะ ค่ะ เหรียญล้อเก้านะคะ เป็นองค์ที่สิบ ต่อไปนะคะ องค์ที่สิบเอ็ดนะคะ องค์ที่สิบเอ็ดเป็นเหรียญเจริญพรหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังนะคะ วัดละหารไร่นะคะ ค่ะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ องค์ที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบสอง องค์ที่สิบสองพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ พระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ องค์ที่สิบสอง ต่อไปองค์ที่สิบสาม องค์ที่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดหลวงปู่ทิมนะคะ ค่ะ องค์นี้องค์ที่สิบสาม ต่อไปองค์ที่สิบสี่นะคะ องค์ที่สิบสี่เหรียญหลวงพ่ออุตตมะนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ เหรียญนี้เป็นองค์ที่สิบสี่นะคะ ต่อไปองค์ที่สิบห้า องค์ที่สิบห้าเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ องค์ที่สิบห้า ต่อไปนะคะ องค์ที่สิบหกนะคะ องค์ที่สิบหกเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ พระสมเด็จองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่สิบหกนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบเจ็ดนะจ๊ะ องค์ที่สิบเจ็ดเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวด เนื้อว่านนะคะ ค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านองค์ที่สิบเจ็ดนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่สิบแปด องค์ที่สิบแปดเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เหรียญหลวงปู่ทิมองค์ที่สิบแปดนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบเก้า องค์ที่สิบเก้า พระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ พระสมเด็จบางขุนพรหมองค์นี้องค์ที่สิบเก้านะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่นะจ๊ะ ด้านหลังนะจ๊ะ องค์ที่ยี่สิบนะคะ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ สิบทัศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ ค่ะ องค์นี้นะคะ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จนะคะ พี่ๆองค์นี้เป็นองค์ที่ยี่สิบสอง ค่ะ พี่ๆวันนี้ก็ให้ดูครบทุกองค์แล้วนะคะ ถ้าภาพตัดเยอะๆก็คือแม่ค้า ตัดภาพนะคะ เพราะว่าแบบ มันจะไอนะคะแม่ค้าไม่ค่อยสบายนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ พระในวันนี้เปิดให้ที่สามร้อยเหมือนเดิมนะคะ ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทย รับแบบเก็บเงินปลายทางบวกห้าสิบนะคะ ถ้าหนูให้ดูเร็วไปก็ทักมาดูภาพนิ่งได้นะคะพี่ๆนะคะ คนที่ปิดขอเป็นคนที่สะดวกรับจริงไม่ปิดเล่นนะจ๊ะ ฝากติดตามทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะคะ พี่ๆเวลาประมาณเกือบๆหนึ่งทุ่มนะคะ สำหรับวันนี้ถ้าหากผิดพลาดประการใดขออภัยนะคะ สวัสดีจ้า